สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ วันนี้จะเรียนให้ท่านได้รับทราบถึงอาการหลงลืมที่ไม่ปกติ ซึ่งเป็นอาการหลงลืมที่ปรากฏในคนที่เป็นโรคสมองเสื่อม ท่านผู้ชมครับ อาการหลงลืมที่ปรากฏในคนที่เป็นโรคสมองเสื่อมนั้น มันเป็นผลเนื่องมาจากสมองส่วนที่มีชื่อว่า Hippocampus ถูกทำลาย หรือเสื่อมสภาพไป จนเป็นเหตุให้เกิดมีอาการหลงลืมขึ้น และอาการที่เกิดขึ้นนั้น มันมีความรุนแรงมากพอที่ไปกระทบต่อกิจวัตรประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น ประการที่หนึ่ง หลงลืมคำพูดที่ตนเองเพิ่งพูดไป และ ลืมข้อมูลใหม่ๆที่ตนเองเพิ่งรับมา ประการที่สอง ไม่สามารถสรรหาคำพูดมาเจรจาต่อ เป็นเหตุให้การเจรจากับเพื่อนฝูงต้องหยุดชะงักลง ประการที่สาม หลงลืมไปว่าตนเองอยู่ณที่แห่งใด จนเป็นเหตุให้เขาไม่สามารถกลับสถานที่กลับบ้านได้ ประการที่สี่ ลืมไปว่าตนเองกินยาไปทำไม ลืมไปว่าเขาจะต้องกินยากี่เม็ด ประการที่ห้า ลืมแม้กระทั่งกิจกรรมง่ายๆว่าต้องทำอย่างไร เช่นการชงชาเป็นต้น ประการที่หก ลืมใบหน้าของบุคคลที่คุ้นเคย ประการที่เจ็ดลืมนัดหมายเป็นต้น ประเด็นสำคัญก็คือ อาการหลงลืมที่ปรากฏในคนที่เป็นโรคสมองเสื่อมนั้น มันจะเกิดขึ้นบ่อยๆหรือเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญคือมันเลวลงไปเรื่อยๆนอกเหนือไปจากอาการหลงลืมแล้วเนี่ยนะ คนที่เป็นโรคสมองเสื่อมมักจะต้องมีอาการอย่างอื่นเกิดร่วมด้วยเสมอ เป็นต้นว่าเกิดมีอาการสับสน เกิดมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป เช่น เคยกลายเป็นคนก้าวร้าว เป็นคนขี้หวาดระแวง เป็นต้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ